Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay lang sabay.
สิ่งที่ทำให้เกิดฟองได้มีอะไรบ้างคะ
สไลด์
สไลด์อะไรนะ ครีมอาบน้ำหรือสบู่เหลว ผงซักฟอกกลุ่มไหนอยากใช้อะไรก็ได้ แล้วมาลองดูว่าฟองของแต่ละกลุ่มจะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงโอเคไหมคะ
Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan mga buwan. Good night.
Yun, tapos na kayo.
Tapos na.
Salamat, naiihi na ako eh.
Sorry po. Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan mga buwan. Good night.
Yun, tapos na kayo.
Tapos na.
กลุ่มนี้ใส่อะไรบ้างคะ ผงซักฟอก สไลด์น้ำเปล่า3อย่างใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะ เป็นยังไง ไม่เป็นฟอง
มีครีมอาบน้ำค่ะ แล้วก็มีสไลด์ค่ะ แล้วก็มีผงซักฟอกค่ะ
ทดสอบค่ะ เอาใหม่ที่อีกรอบดิ
ใช้สไลด์ค่ะ แล้วก็ผงซักฟอกค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
เป็นไงคะกลุ่มนี้เป็นไง
สบู่เหลวแล้วก็น้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำครับ
อันไหนเยอะสุด
สบู่เหลวครับ
ว้าว โอ้โห อยู่ได้นานด้วย
มันร่วง
แปวตุ่ม
นี่เอายังไง
ทำให้มันอยู่นานที่สุดสิ
ใช้น้ำและน้ำยาล้างจานค่ะ
โอเคใช้น้ำและน้ำยาล้างจาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขามีเทคนิคสะบัดปุ๊บไปเป็นวงเลยเห็นไหม
Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan mga buwan. Good night.
Yun, tapos na kayo.
Tapos na.
Salamat, naiihi na ako eh.
Sorry, man. Sorry, man. Sorry.
ดูว่าแต่ละลูกออกมามันเป็นก ลายเป็นฟองรูปอะไร
วงกลมเหมือนเดิมครับ
เป็นรูปอะไรนะคะ วงกลมครับ วงกลมเหมือนเดิม
Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga buwan. Good night.
Yun, tapos na kayo?
Tapos na.
Salamat, naiihi na ako.
โจทย์ก็คือจะมีวิธีการใดที่ทำให้ฟองเราเนี่ยอยู่ได้ นานที่สุดลองไปสืบค้นดูในห้อง
อย่าแซวผมหน้ามา
โอเค
ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้ามา
คือสารสร้างฟองหนืดให้กับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและอาหาร
ทำไมไม่นอนคะ อย่าแซวผมหน้ามาหนู
มันทำให้เหนียวครับ
เมื่อวานโจทย์ว่ายังไงนะ
วิธีการทำให้ฟองอยู่ได้นาน
วิธีการทำให้ฟองอยู่ได้นาน ซึ่งมีอะไรบ้างคะ
แป้งข้าวโพดครับ
มีแป้งข้าวโพด
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมให้ความอะไร ให้ความหนืดใช่ไหมกลีเซอรีนซึ่งกลีเซอรีนปกติแล้วเขาจะใส่ในตัว ซันไลต์พวกนี้อยู่แล้วนะคะอะไรอีก มีกัวกัมด้วยกัวกัมกับแป้งข้าวโพดเนี่ยคล้ายกันแล้วมันต่างกันยังไง
แต่แป้งกัวกัมมันเหนียวกว่า
เหนียวกว่ากี่เท่า100 เท่า ดังนั้นวันนี้เราจะไม่ใช้แป้งข้าวโพดแต่เราจะใช้ ผงกัวกัมแทนนะคะ เอาเจ้าตัวเรขาคณิตตัวเป่าเรขาคณิตเนี่ยถ้าเป่ากลุ่มไหนจะทำให้มันอยู่ได้นานที่สุดนะคะ
จัตุรัสครับ
สี่เหลี่ยม
คางหมู
สี่เหลี่ยมลูกว่าวครับ
สี่เหลี่ยมลูกว่าว
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมด้านขนาน หนึ่ง
กินละคง ร้อน
เราจะเริ่มจับเวลา
KruMay ดู KruMay
กลุ่มนี้ใส่น้ำเชื่อมสำเร็จ
มันไม่หมดเลยครูเนี่ยโอ้ยทำได้เลยเป็นไงปรมาจารย์เฮ้ย ไอ้เจ๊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 อย่าอย่าอย่า สองข้างไม่ใส่น้ำเชื่อมปีนไหนเลย สาว
ทำไมไม่นอนกันคะ อยากแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ อยากแซวผมหน้าม้าหนู